เอ๊ะ ตาไปทำอะไรมาหรือเปล่า ดูสดใสขึ้นแต่ก็แบบเหมือนมองไม่ออกว่าไปทำอะไรมา สวัสดีค่ะ ชื่อแหวนนะคะ วันนี้มาทำตาสองชั้นที่ Beproud Clinic ค่ะ เริ่มมาสังเกตว่า เอ๊ะ ตาฉันมันไม่เท่ากันนี่ทำให้หน้าดูโทรมไม่สดใส เหมือนง่วง ถ่ายรูปแล้วก็ไม่โอเค ตอนนี้ก็ได้ชั้นตาใหม่ที่เท่ากันแล้วนะคะ ก็ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ ช่วงที่เจ็บที่สุดก็จะเป็นช่วงที่ฉีดยาชาแค่นั้นค่ะ จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะ มีแค่แบบตึงๆตา เพราะว่าชั้นตามันสร้างขึ้นใหม่เนาะ วันนี้ก็ทำตามาครบ 7 วันแล้วนะคะ วันนี้มาตัดไหมเรียบร้อยแล้ว วันแรกๆที่เรากลับบ้านไปเนี่ยก็ให้ประคบเย็นให้มากที่สุดนะคะ แล้วมันจะทำให้เราบวมน้อย แล้วก็ทานยาที่ทางคลินิกให้มาสม่ำเสมอ ของแหวนมีทานใบบัวบกแคปซูลกับน้ำมะพร้าวน้ำหอมเพิ่มด้วย เพื่อลดอาการบวมช้ำนะคะ คุณหมอก็ฝีมือดีอยู่แล้วทำให้เราเหมือนกับบวมช้ำน้อยอะค่ะ การรักษาก็เลยดูไม่ยาก